สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้นะครับ ก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณนะครับ ที่ทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ และเมตตากดติดตามและกดกระดิ่งให้ซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้นะครับทำให้ยอด subscribe เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ ขอกราบขอบพระคุณแทบเท้าเป็นอย่างสูงครับทุกท่าน ครับผมวันนี้เราจะมาเปิดผอบพบกับ iPad Air สี่ รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ Wi-Fi นะครับสำหรับการซื้อ iPad Air สี่ ในครั้งนี้นะครับ ผมใช้สิทธิพิเศษที่เป็นลูกค้าของ AIS Serenade Gold นะครับ ซึ่งมีเงื่อนไขต้องใช้เบอร์นี้อย่างต่ำ ยี่สิบ ปี บิลรอบจ่ายอย่างต่ำ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ผมเลยได้รับสิทธิพิเศษเป็นลูกค้า AIS Serenade Gold นะครับ ส่วนทุกท่านที่มีเบอร์ AIS อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้ทางเว็บไซต์ของบริษัทนะครับว่าท่านอยู่ในเงื่อนไขใดๆนะครับผม ส่วนของผมเงื่อนไขของผมก็คือได้รับส่วนลดการซื้อ iPad ครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน สองพันห้าร้อย บาทครับผม ส่วนวัสดุอุปกรณ์ตัวเครื่อง body กล่องเป็นยังไงนะครับ ข้างในมีอะไรแถมบ้างนะครับ พร้อมแล้วลุยกันเลยครับ นี่ครับหน้าตาของ iPad Air สี่ นะครับ ก็จะมาเป็นกล่องครับซีลด้วยพลาสติกนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นลายลักษณะนี้นะครับ ข้างหลังก็จะบอกสเปคนะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ iPad Air นะครับ สี่ Generation Wi-Fi นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Wi-Fi นะครับ มุมด้านบนกล่องด้านขวานะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นลูกศรอย่างนี้นะครับ ดึงจากตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับการเปิดกล่อง iPad นะครับ นี่ครับเปิดฝากันเลยครับ ว้าว นี่ครับ ก็จะมีการซีลด้วยถุงอีกรอบหนึ่งนะครับ มีที่ดึงตรงนี้นะครับ ก็ดึงขึ้นมานะครับ iPad ก็หลุดออกมาจากตัวกล่องนะครับ ที่ AIS Serenade Central อุดรธานีนะครับ มีสองสีครับรุ่นนี้ iPad Air สี่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ Wi-Fi มีสองสีนะครับ สีบลูกับสีโกนะครับผมเลือกเป็นสีบลูนะครับ วันนี้นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ วัสดุดูดีนะครับ นี่ครับที่แกะถุงนะครับ อยู่ด้านล่างของเครื่องนะครับ แล้วก็เป็นซีลกาวถุงนะครับ นี่ครับลักษณะหน้าเครื่องครับผม ก็มีกล้องลักษณะนี้นะครับ นี่ครับดึงตัวนี้ออกมาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆครับมีหัวชาร์จนะครับนี่ครับหัวชาร์จเป็น Type C ครับ ครับมีอะแดปเตอร์นะครับหนึ่งหัวมีสายชาร์จ Type C Type C ทั้งสองหัวเลยนะครับ Type C ข้างหนึ่งก็เสียบใส่ iPad นะครับอีกข้างหนึ่งก็ใส่อะแดปเตอร์นะครับ ในกล่องเล็กๆสี่เหลี่ยมสีขาวนี้มีอะไรบ้างนะครับเปิดมาดูนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ iPad Air มีอะไรอีกไหมครับเอานี่เป็นอะไรครับ เอาเป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์ Apple นะครับเอาไว้ติดเคสติดเครื่อง ติดรถนะครับ สอง Apple นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องดูด้วยการกดปุ่มข้างบนนะครับน่าจะเป็นปุ่มนี้นะครับ Verb to Down นะครับไม่น่าจะหนีกันจาก iPad รุ่นเก่าๆนะครับ ผมจะลองกดแช่ไว้เลยนะครับแบตเตอรี่น่าจะเหลือค้างอยู่เครื่องนะครับ มาแล้วครับผมหน้าจอเปิดแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณเก้าวินาทีนะครับขึ้น Hello ครับ สวัสดีครับ Hello อีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้อ่านว่าโฮลาหรือเปล่าครับโฮเลหรือเปล่าครับ หายไปเลย หายไปเลยนะครับเดี๋ยวผมกด เอามาอีกแล้วครับผม สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ Hello อีกหนึ่งครั้งครับ อ๋อ เดี๋ยวนะครับมี ภาษาข้างล่างมีแถบข้างล่างขึ้นมาครับ คล้ายๆว่าเราให้เราสวิปขึ้นหรือเปล่าครับโทษทีนะครับขึ้นโอเคครับผมถูกต้องครับ ลากจากข้างล่างขึ้นด้านบนนะครับมีหน้าผมไปรอตั้งนานนะครับแล้วก็มีภาษาให้เลือกครับ ภาษาไทยอังกฤษน่าจะเป็นจีน เกาหลีญี่ปุ่นน่าจะประมาณนั้นนะครับ นี่ครับผมเขาให้เกียรติประเทศไทยด้วยการให้ภาษาไทยอยู่ข้างบนสุดเลยนะครับจิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งเลยครับ เลือกประเทศหรือภูมิภาคของคุณ นะครับ มีไทยอยู่ด้านบนเลยครับ กดไทยเลยครับ กำลังตั้งค่าภาษาครับ สวัสดีเริ่มใช้อย่างรวดเร็วตั้งค่าด้วยตัวเองนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาอันดับแรกครับแบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่ครับมุมขวาด้านบนเครื่องนะครับ แล้วตัวนี้ผมต้องกดอะไรดีเนาะตั้งค่าด้วยตัวเองแล้วกันนะครับ ตั้งค่าด้วยตนเองครับ เลือก เครือข่าย Wi-Fi ครับ ก็จะมี Wi-Fi อยู่แถวๆนี้นะครับซึ่งไม่ใช่ที่บ้านนะครับ ผมจะสามารถข้ามไปได้ไหม เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับไหนๆก็เปิดเครื่องมาแล้วผมจะปล่อย hotspot ด้วยโทรศัพท์มือถือส่วนตัวของผมนะครับนี่ครับปล่อย hotspot มานะครับจากโทรศัพท์มือถือนะครับปล่อยอินเทอร์เน็ตมาก่อนนะครับ นี่ครับเจอ Wi-Fi ของโทรศัพท์มือถือที่ปล่อย hotspot มาแล้วนะครับของผมจิ้มเข้าไปเลยครับ ใส่รหัสผ่านครับ กดตัวหัวยิ้มยิ้มอย่างนี้ค้างไว้ครับก็เลื่อนเป็นภาษาไทยนะครับ หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่ครับ ผมใส่รหัส Wi-Fi จากมือถือของผมนะครับ กดเข้าร่วมครับ รอให้มัน search หาครับถูกต้องครับรหัส Wi-Fi แล้วก็ถัดไปครับกดถัดไป ถึง อาจใช้เวลาไม่กี่นาทีเพื่อเปิดใช้งาน iPad ของคุณนะครับ รอสักครู่ครับ just moment please ข้อมูลและความเป็นส่วนตัวดำเนินการต่อเรียนรู้เพิ่มเติมดำเนินการต่อเลยครับ ใช้ลายนิ้วมือของคุณแทนรหัส หรือ รหัสผ่านแอป ไอ ดี ของคุณเพื่อซื้อสินค้านะครับผมเอา นิ้วชี้ลองแตะดูนะครับด้านบนนะครับ ยกนิ้วของคุณขึ้น แล้ววางนิ้วของคุณบน iPad ด้านบนสลับกันไปเรื่อยๆนะครับคล้ายๆให้มันเจอลายนิ้วมือเราไปเรื่อยๆนะครับยกขึ้น ครับ แล้วก็ หมุนนิ้วของเราหามุมต่างๆนะครับ แล้วมันก็บอกว่าปิดทับปุ่มด้านบนทั้งปุ่มนะครับ พยายามให้ลายนิ้วมือของคุณปิดทับปุ่มด้านบนทั้งปุ่มนะครับ กดตกลงครับ แล้วก็วางใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ยกนิ้วของคุณขึ้นนะครับยกนิ้วขึ้นแล้ววางนิ้วลงปุ่มด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับเห็นไหมครับมันก็จะอ่านลายนิ้วมือของเราไปเรื่อยๆครับ ก็ไม่แตกต่างจากโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่าเป็น iPhone นะครับก็น่าจะใช้เดียวกันครับวาง ทับนะครับหามุมให้มันครบลายนิ้วมือของนิ้วชี้ของเรานะครับเห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มเป็นเส้นสีทึบๆนะครับครบหมดนะครับ เนื่องจากว่าปุ่มมันเล็กนะครับ ก็ต้องหาไปเรื่อยๆนะครับ ปุ่มมันเล็กและเรียวยาวๆเองครับ ไม่เหมือนโทรศัพท์ทั่วไปมันจะเป็นปุ่มกลมๆอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับวางอีกตามคำสั่งปิดทับด้านบนตกลงนะครับแล้วก็ปิดทับด้านบนอีกหนึ่งรอบนะครับ เหมือนว่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วก็กดดำเนินการต่อเลยครับ ใกล้เสร็จแล้วยกนิ้วขึ้นแล้ววางขอบของนิ้วมือลงบนปุ่มด้านบนสลับกันไปเรื่อยๆนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่ครับ ลักษณะ เสร็จแล้วครับเพิ่มแล้ว นิ้วของคุณสามารถใช้กับ Touch ไอ ดี ได้แล้วนะครับก็จะแจ้งอย่างนี้กดดำเนินการต่อครับ เพิ่มอีกหนึ่งลายนิ้วมือหมุน iPad แล้วเพิ่มลายนิ้วมืออีกข้าง เพื่อให้ปลดล็อก iPad ได้ง่ายๆจากการ วาง ง่ายๆจากมือข้างใดก็ได้อ้าว นะครับ หมุนครับทีนี้หมุน iPad เป็นแนวนอนนะครับ เนื่องจากเอาเราจะเอานิ้วนิ้วมือด้านซ้ายนะครับนิ้วชี้นะครับด้านซ้ายนะครับเพราะว่าเราหัน iPad อย่างนี้นะครับเราก็จะเอามือของเราไปสแกนอีกหนึ่งรอบครับอย่างนี้ครับนี่เห็นไหมครับ ปิดทับปุ่มด้านบนทั้งปุ่มพยายามใช้นิ้วของคุณ ปิดทับปุ่มด้านบนนะครับตกลงครับแล้วก็มาใช้นิ้วมือแตะอีกครับ แตะไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ตอนนี้ผมใช้นิ้วชี้ด้านซ้ายมือนะครับเมื่อกี้นิ้วชี้ด้านขวามือนะครับ พูดง่ายๆถ้าเราเล่น iPad แนวนอนเราก็สามารถใช้นิ้วชี้มือซ้ายของเรากดปลดล็อกได้นะครับนี่ครับ เก็บทุกรายละเอียดบนลายนิ้วมือของคุณทำไปเรื่อยๆเพื่อเก็บลายนิ้วมือด้านข้าง ของนิ้วคุณนะครับกดดำเนินการต่อครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับให้ยกนิ้วขึ้นแล้ววางบนขอบของนิ้วมือลงบนปุ่มด้าน บนสลับกันไปเรื่อยๆก็เหมือนกันกับนิ้วมือด้านขวาเมื่อกี้นะครับนี่ครับ เพิ่มแล้วลายนิ้วมือสามารถเพิ่มและลบได้ในการตั้งค่านะครับ เราก็กดดำเนินการต่อครับ ต่อไปหลังจากลายนิ้วมือแล้วให้สร้างรหัสนะครับด้วยการกดตัวเลขนะครับ สร้างรหัส Touch ไอ ดี ให้ความสะดวกและความปลอดภัยในการเข้าถึงลายนิ้วมือในบางครั้งอาจต้องใช้รหัสของคุณเพื่อการตรวจสอบยืนยันนะครับ นี่ครับ มันจะให้ใส่รหัสหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีจุดกลมๆนะครับ กลางๆหกจุดนะครับผมลองกดดูอีกหัวข้อหนึ่งนะครับมันจะบอกว่า ตัวเลือกรหัสนะครับนี่ครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ กำหนดรหัส ตัวอักษรและตัวเลขกำหนดรหัสตัวเลขรหัสตัวเลขสี่หลักผมขอใช้รหัสตัวเลขสี่หลักเลยครับ นี่ครับ เพราะว่าหกหลักบางทีมันงงครับมันเยอะครับ ใช้สี่ตัวเลขนะครับผมกดรหัสของผมแล้วนะครับ กดหนึ่งครั้งแล้วนะครับ เครื่องก็จะบอกว่าให้ป้อนอีกหนึ่งครั้งนะครับ เหมือนเดิมเมื่อกี้นะครับสี่หลักนะครับ แล้วก็จะมาหน้าต่างต่อไปนะครับ แอปและข้อมูลเลือกว่าคุณต้องการถ่ายโอนแอปและข้อมูลมายัง iPad เครื่องนี้อย่างไรนะครับ กู้คืนจากข้อมูลสำรอง iCloud กู้คืนจาก Mac หรือ พี ซี ถ่ายโอนโดยการถ่ายโอนตรงจาก iPad ย้ายข้อมูลมาจาก Android นะครับ ไม่ถ่ายโอนแอปและข้อมูลนะครับ ผมขอเลือกเป็นอันแรกก่อนนะครับ กู้คืนจากข้อมูลสำรอง iCloud นะครับ ทีนี้มันก็จะถามหา Apple ไอ ดี ครับ ครับหลังจากนั้นแล้วก็ให้ใส่ Apple ไอ ดี ครับที่เราสมัครไว้นะครับ วิธีก็หาดูได้ตามเว็บทั่วไปนะครับ ผมจะใส่ Apple ไอ ดี ของผมนะครับ ซึ่งอันแรกจะเป็นอีเมลนะครับ ครับหลังจากที่ใส่ Apple ไอ ดี นะครับ แล้วก็ลงด้วยอีเมลนะครับ ที่สมัครไว้ก็กดถัดไปครับ ด้านบนนะครับ ครับ ทีนี้มันก็จะถามหารหัสผ่านของ Apple ไอ ดี นะครับ ก็ใส่รหัสผ่านไปขออนุญาตนะครับ หลังจากที่เราใส่ทั้ง Apple ไอ ดี ใส่รหัสผ่านแล้วก็กดถัดไปมุมด้านขวาบนนะครับ รอสักครู่ครับ just moment please การตรวจสอบสิทธิ์ สอง ปัจจัย ข้อความพร้อมรหัสการตรวจสอบยืนยันถูกส่งไปที่โทรศัพท์นะครับ ผมไปดูโทรศัพท์ของผมก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ มันจะส่งสิทธิตรวจสอบหมายเลขมาทางโทรศัพท์นะครับ ให้เราใส่เข้าไป โดยส่งมาทางข้อความนะครับ ได้แล้วนะครับ รหัสตรวจสอบ ก็ใส่ตามที่มันส่งมาให้มือถือเรานะครับนะครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ ข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับ ได้ส่งมาทางอีเมลยอมรับ ไม่ยอมรับกับยอมรับนะครับ เราก็กดยอมรับนะครับ ด้านล่างมุมขวานะครับ ยอมรับ ข้อกำหนดเงื่อนไขนะครับ ไม่ยอมรับยอมรับไปเลยครับ มุมล่างด้านขวานะครับ ถ้าด้านซ้ายมันจะไม่ไม่ยอมรับนะครับ รอสักครู่ครับ just moment please ครับอาจใช้เวลาไม่กี่นาทีเพื่อตั้งค่า Apple ไอ ดี ของคุณ ตอนแรกจะเปิดพระอบเฉยๆนะครับพอเปิดเครื่องมาแล้วให้ทำแบบนี้ก็เลยทำไปเลยละครับก็ถือว่าเป็นวิธีเปิดเครื่องไปในตัวด้วยเลยนะครับเลือกข้อมูลสำรองไม่มีข้อมูลสำรองตั้งค่าเป็น iPad เครื่องใหม่ กู้คืนจาก Mac หรือ พี ซี มันจะถามอย่างนี้นะครับเลือกข้อมูลสำรองนะครับตั้งค่าเป็น iPad เครื่องใหม่นะครับ จิ้มเข้าไปบรรทัดแรกครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Apple ไอ ดี อีกหนึ่งรอบนะครับ ด้วยอีเมลที่เราสมัครไว้แล้วก็รหัสนะครับ กดถัดไปครับ ใส่รหัสครับ กดถัดไปครับ ยอมรับครับ อาจใช้เวลาไม่กี่นาทีเพื่อตั้งค่า Apple ไอ ดี ของคุณครับรอสักครู่ครับ just moment please ครับ ป้อนรหัสเดิมนะครับ รหัสล็อกเครื่องนะครับ แล้วก็รอสักครู่อีกหนึ่งรอบนะครับ ยอมรับนะครับข้างบนครับ ข้อกำหนดและเงื่อนไขยอมรับเลยครับ ป้อนรหัส ดำเนินการต่อครับ อัปเดต iPad ของคุณอยู่เสมอดำเนินการต่อครับ พวงกุญแจ iCloud ดำเนินการต่อเลยครับ มาแล้วครับ Siri ช่วยทำงานนะครับ ดำเนินการต่อเลยครับ
พูดว่าหวัดดี สิริไปที่ ไอแพด ของคุณ
สวัสดี Siri
พูดว่าหวัดดี สิริ ส่งข้อความ
สวัสดี Siri ส่งข้อความ
พูดว่าหวัดดี สิริ วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง
หวัดดี Siri วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง
พูดว่าหวัดดี สิริ ตั้งเวลา นับถอยหลังสามนาที
หวัดดี Siri ตั้งเวลานับถอยหลังสามนาที
สุดท้ายพูดว่าหวัดดี สิริ เปิดเพลง
หวัดดี Siri เปิดเพลง
หวัดดีสิริ พร้อมแล้ว
โหคุยกับ Siri ครับเมื่อกี้ แล้วก็กดดำเนินการต่อเลยครับ แชร์การบันทึกเสียงผมกดแชร์การบันทึกเสียงครับ ดำเนินการต่อครับ การวิเคราะห์แอปแชร์ครับแชร์กับนักพัฒนาแอปครับผม ดำเนินการต่อเลยครับ ดำเนินการต่อเลยครับ ยินดีต้อนรับสู่ iPad เริ่มต้นกันเลยครับมาเลยครับเริ่มต้นกัน มาแล้วครับผม หน้า iPad ของเราก็จะเป็นพร้อมการใช้งานครับครับผมอยู่ในหน้าที่พร้อมใช้งานแล้วครับสำหรับ ไอแพดแอร์ สี่ นะครับ กับวิธีการเปิดเครื่องใช้งานครั้งแรกนะครับ คลิปที่ทุกท่านรับฟังอยู่นี้รับชมอยู่นี้นะครับผมใช้กล้อง Lumix เอฟ แซด สามร้อย ของผมนะครับถ่ายทำแล้วผมจะบันทึกข้อมูลไปใส่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของผมและจะถ่ายโอนข้อมูลมาใส่ iPad เครื่องนี้และจะลองตัดต่อ ด้วยโปรแกรม วี แอล แอล โอ หรือว่า วี แอล แอล โอ ผ่าน iPad Air สี่ นี้เลยนะครับ คาดว่าน่าจะสำเร็จนะครับครับผมเสร็จสิ้นการเปิดผอบพบกับ iPad Air สี่ รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ Wi-Fi สีบลูซื้อจากศูนย์ AIS Serenade ใช้สิทธิพิเศษที่เป็นสมาชิก AIS Serenade Gold ได้รับส่วนลด สองพันห้าร้อย บาท จากราคาเต็ม สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย เหลือ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทครับผมจะนำ iPad นี้ ไปใช้ในการตัดต่อเพื่อคุณภาพของวิดีโอที่ดีที่สุดเพื่อให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมวิดีโอที่มีมาตรฐานและมีความสวยงามสบายหูสบายตา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับเมตตาผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งๆให้กับซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนมีความสุขมากมายทุกท่านครับสวัสดีครับ